สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเบิ่งกล้วยครับ กล้วยเป็นพ่อตัดยั่งนี่ครับมามาตามผมมาครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกล้วยมันพอตัดบ่นี่ครับ จะได้ตัดไปลูกค้าครับคนสั่งมาอยู่คือกันดีคือกันล่ะครับ จะได้ตัดครับ ครับมาเบิ่งเบิ่งน้ำกันเบิ่งพ่อบ่นี่พี่น้องเฮาครับ มาเบิ่งเบิ่งครับ นี่ครับพอตัดว่ายังนอมนอนี่ พอตัดยังนี่ คือสิพอตัดแล้วเนาะครับเนาะครับ พอตัดแล้วล่ะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาตัดกล้วยเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ครับ จะพาตัดกล้วยครับมามา ครับ ครับเอาก็ไม้ขับหมอก้อนนะครับเด้อเอาไม้ขับหมอก้อนครับ การตัดกล้วยเขาจับ กล้วยเครือมันเลยครับจับบนนี้ครับนี่ จับไว้ครับ ครับเขาก็ตัดบนนี้แล้วพี่น้องเด้อนี่ ขออนุญาตใส่มีดนะครับเด้อครับขออนุญาตใส่มีดครับ เพื่อประกอบในการทำคลิปครับ ตัดครับนี่สิ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับเอา เดี๋ยวนะครับเด้อสิเอาให้เบิ้งครับ ว่ามันงามบ่ครับ นี่งามบ่พี่น้องครับครับ สิไปตัดแล้วสิอ่าบ่มเอาไปให้ พี่น้องเฮาที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไก่น้ำปั้นนะครับก๋วยปั้นก๋วยหยังครับ ครับสวยงามสวยงามแล้วครับครับครับมาบัดนี้สิพาตัดต้นมาแล้วครับเด้อ ครับเฮาตัดกล้วยเฮาต้องตัดต้นมันออกนํครับ ตัดต้นมันออกนํครับ พวกใบพวกนี้ก็เอาคุ้มเงาสิละครับเป็นปุ๋ยอีกครับ เป็นปุ๋ยให้ต้นลูกเพิ่นอีกครับ ครับ ครับขอบคุณครับเด้อ ใบเป็นปุ๋ยเป็น เป็นเอาไปจงไว้แล้วครับในต้นมันนะครับนี่ เอาไว้แต่ขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับนี่สี่ต้นครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ ต้นใหญ่เนี่ยเพิ่งจะออกหน่วยก้อนครับ แล้วเพิ่งจะไล่ไม่เรื่อยครับ บัดนี้ที่มีหน่วย เก็บขายตลอดปีแล้วครับเขาจงไว้จริงๆครับ เขาต้องจงต้นมันไว้ต้นลูกมันไว้นะครับเด้อครับ ครับบัดนี้ก็ตัดต้นมันออกครับ นี่วิธีการตัดครับตัดเฉียงๆสีได้พี่น้องเด้อ ตัดต่อยไม่เฉียงๆลงสีครับเพราะว่าให้น้ำมันขังครับ นี่ครับ ใบน้ำมันขังในต้นครับพอน้ำมันขังในต้นมันจะเกิดเชื้อราครับ มันจะเกิดเชื้อรา ครับตัดเรียบร้อยแล้วครับ ผมมันก็แต่งใบมันครับ แต่งใบมันออกครับ พวกลูกมันเนี่ยนะครับ ใบมันแยกอาหารกันครับ มันได้รับแสงแดด อ่าสม่ำเสมอครับ นี่สิบก็ แตงเป็นงอนเงาเสียก็ตัดออกครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับมีเรื่องเด็ดๆดีนำเสนอเลยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ